เรื่องวิ่งอ่ะ ผมว่าผมมาอยู่อ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยติดเป็นบารัว
อะไรนี่
กู
ได้กระทืบทีตัวกูออกไปอ่ะ
โอ้มันใช่ไหมเนี่ยแล้ว
ไอ้เหี้ยดูเราโดนกลั่นแกล้งอะคอยดูพวกมันนะพวกมันมาเอารถเมล์ออกไอ้สัส
เฮ้ยแต่ตอนปล่อยมันจะปล่อยลำบากนะพี่
มันไม่เป็นไรคนอื่นก็ปล่อยลำบากเหมือนกัน
เนี่ยเห็นปะ
เออมึง
มันลำบากเหมือนกันคนนึง
เป๊ะเป๊ะ4 4 2 2นะแฟงจำเลขของตัวคนที่จะอุ้มไว้ได้
สุวัสดิ์
ไม่
กูมีแผนดีละ
ทำไง
มึงไปยืนใกล้ๆพี่เวนแล้วมึงก็ F9 กดอุ้มไว้อะให้มันเลขขึ้นอะ
แล้วรอพี่เอส enter เหรอ
เออ เมื่อกี้กูกำลังลองอะไรอย่างไม่มึงไม่ต้องอุ้มดิยังไม่ต้องอุ้มดิคาเลขไว้ดิ เออ
อ๋อเนี่ยแล้วมันวิ่งได้เลยเอ้ยเอาไงไหมมันได้ไหมมันได้ไหม
ได้ดิไม่มีใครรู้
คาไว้เลยมันคาไว้เลยเออได้
พี่ตี
อะไร
พี่ตีคา F9 แล้วก็กดคำว่าอุ้มอ่ะแล้วก็คาเลขผมไว้ดิพี่ตีเตรียมที่เมื่อกี้ผมกำลังลอง
เออโอเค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 
สวย
แบบปึ๊บปั๊บอ่ะปึ๊บปั๊บอ่ะ
work
แล้วคือคนจะโดนอุ้มก็คือรอกด enter อย่างเดียวเหรอ
ใช่ใช่
ใช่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 
โอเค
ผมตั้งไว้แล้วเดี๋ยวผมตั้งไว้ใกล้ๆก่อนจะได้พี่เวทยืนครับ
มา
เอาไหมเดี๋ยว
เอา มายืนใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวใส่เลข
มึง warp อะตัวมึง warp อะ
ได้เอ้ยพี่แฟงหลบดิผมจะเอาเลข
เดี๋ยวสุวัสดิ์มึงลองโดดดิว่ามันไอ้นี่
โดดไม่ได้โดดไม่ได้โดดไม่ได้
ห้ามโดด
enter
สุวัสดิ์กระโดดดิไอ้ตัว warp
อะไรนะกระโดดไม่ได้กระโดดใกล้นี่ดิ
ไม่มึงก็ไปกดใหม่ใกล้ๆดิแล้วมึงก็เรียกไว้
ส่วนพี่ตีนี่ตัวขับพวกมึงเงียบๆนะมึงห้ามกวนสมาธินะมึงรู้ป่ะเนี่ย
โอเคพี่ตีตัวขับ
พี่ตีตัวขับ
น้องนี่เป็นกล้ามเป็นมัดๆอ่ะดูอ่ะ
เออมึงเชื่อมั่นกูเหอะ ไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว
อย่าโดดพออ่ะ
อุ้มปกติอุ้มปกติ อะไรก็ได้หมดเลยอะ แล้วแต่เราเลย แต่เหลือถ้าวิ่งเดี๋ยวเราบอกใหม่รอบ
ทำแคสนะไอ้สัตว์แคสนี่ซวยจัดเลยกูบอกให้
รออะไรพี่โคตรสำคัญ
อ้าวแล้วสมมติแคสจริง
พร้อมยังพร้อมยัง
ไม่มีแคสไม่มีแคสเฮียยกเว้นเน็ตดับอ่ะ
เขาเดี๋ยว
ไอ้รอน
เข้าแถวเข้าแถว
เอออยู่นั่นแหละ
มานี่มานี่ตามนี้มาตามนี้
เราไม่บอกหรอกว่าจุดต่อไปมันจะเป็นวงไหนก็ กาจังหวะอยู่ในวงนี้เอาเอง มันจะไปออกไปทางไหน แต่บอกก่อนนะ ต้องก่อนขึ้นจักรยานเท่านั้นถึงอุ้มได้นะ ห้ามอุ้มก่อนเด็ดขาด
เออเออ
เราจะมีคนตรวจสอบจับตาอยู่ ใช่ แล้วก็ท่าวิ่ง ขอให้เป็นท่าวิ่ง normal ก็คือท่าวิ่งปกติ ส่วนท่าอุ้มจะเอาท่าไหนก็ได้แล้วแต่เลยM150ห้ามกิน อะไรก็ห้ามกินเลย
ตอนวิ่งสไลด์ได้ไหมคะ
น่าจะได้เนาะน่าจะได้แหละ น่าจะปกติ
กระโดดได้ไหมครับ
โดดได้หมดเลย เล่นไปเลย
ได้
ใช่ฟรีสไตล์เลย แต่ขอเป็นท่าวิ่ง normal พอ
ท่าไอ้นี่ไง
ใช่ท่าวิ่งปกติพอ พร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมพร้อมพร้อม
อ่ะ นี่แค่เซิร์ฟๆแล้วกันวันนี้ พร้อม
แล้วจุดมันจะออกตรงไหนวะ
เดี๋ยวจะมีเวลาขึ้นมานะ แล้วก็เตรียมตัว
ได้พี่
ห้ามอุ้มตอนนี้เด้อ ต้องอยู่ข้างจักรยานถึงอุ้มได้เท่านั้น
ไอบีไอบี
ทางไหนวะพี่ทางไหนวะ
ไหนวงวะ
นู่นทางขวานู่นทะเล
อ้าว ทางขวาทะเล
เหี้ยแม่งพากูวิ่งผิดพี่เตี๋ยคุยไอ้เหี้ยพากูไปนู่นเลย กูไปก่อนเด้อถ้างั้นอะ ไอ้เหี้ยกูนึกว่าจักรยานมันจะอยู่ตอนเริ่ม
สวยสวยไปไป ก่อนไม่ก่อนไม่ก่อนเยี่ยกูดูเขาวอยสัตว์ โดนแซงกูโดนแซง อีที่จอดวิ่งยังไว
ต่อวิ่งไวจัด
กูนักวิ่งเก่าอ่ะผมพูดตรงนะว่าเรื่องวิ่งนี่ผมว่าผมมาจัดอ่ะ
บอกไปดิบอกไปดิ
เรื่องวิ่งอ่ะ ผมว่าผมมาอยู่อ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยติดเป็นบารัว
สี่คนต้องไปให้เข้าพร้อมกัน
จอซ้ายจอซ้ายจอซ้ายซ้ายซ้าย
ผมเหมือนพวกแบบตัวถึกอ่ะ
ออกได้เหรอวะ
ยังมายัง
ได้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 
เตรียมพร้อมนะพี่เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
กูอยู่หลังมากเลยล่ะ
พี่เวท
เร็ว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 ไอ้
แฟงไงครับพี่แฟง
เอ้ยอยู่นี่หน่อยมา
420
ขับมาเร็วเร็วเร็ว
สี่นะ
อุ้มอุ้มอุ้มเร็วอุ้มเร็วอุ้มดิอุ้มดิอุ้มดิ
เรียกอะไรวะ
100
สวยสวยสวย
มึงช่วยกันดู checkpoint ให้พี่ตีนะครับเผื่อบางทีเขาไม่เห็นนะ
ตอนแรกไอ้พัดบอกกูกระโดดไม่ได้แต่เอ้ย
ลวกปล่อยเรียกกระโดดเรียกไม่สนแล้วผมเอาอันนั้นออกเลย
ปั่นไหวไหมเนี่ยมันปั่นไหวปะเนี่ยเฮ้ย
ไกลไกลเลยเสาสายเสาพี่โคตรไกลอ่ะ
ไกลมากไกลมากมันเพิ่งถึงทางเหิน โอ้ไกลไม่เห็นเลย
ตอนนี้ไม่เห็นในแมปผมแล้วนะ
ไม่เห็นไม่เห็นชิวชิวชิว
ไม่เห็นหลังอะแค่นั้นอะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
สองโค้งมีให้เห็นอะสองสามโค้งอะ
จริง จริงจริง แล้วเรามีสิ่งนักปั่นอะไบฟอร์แดด
ไปไหนวะ
ตรงไป
ตรงไปก่อนพี่
มองบนไว้มึงมองบนฟ้าไว้
เออมองเห็นมองแสงอะมองแสงเอา
มองไม่เห็นนะแก
ขออย่างเดียวอะรถอย่าชน
อย่าหาปะ ตรงไปขวาครับพี่ไหนบนสะพานพี่
สู่กระโดดเขาแก้พี่ที่แฟมอะ ที่กระโดดบูทอะ
ห่างกันเป็นไม้
กระโดดปั่นกระโดดปั่นกระโดดอะ มันแก้แล้วเนี่ย
สวยเซฟสุด
เสี่ยว รู้ไหมเราจะโดนอะไร
โอ้โหเสาเกือบล้มทับอ่ะ เฮ้ยเขาบอกหน้าม้าอะไรพี่
โอ้เขาบอกให้หน้าม้าชนเราอะ
ชนไม่ได้หรอกชนไม่ได้หรอก ถ้าไม่ได้แฟงหักอีกอันนี้ไว้นี่แย่
หลังมีรถมาคันนึงมีรถ รถมาคันหนึ่ง
โอ้พี่ปื๊ดเนี่ยนี่พี่ปื๊ดพี่ปื๊ด
อย่าใกล้พี่ปื๊ดอย่ามาใกล้
ไปทำอะไรกัน
แข่งกิจกรรมอยู่
ชนได้ปะ
อย่าใกล้พี่มันหลายล้านหลายล้านยาวเอาพี่ก็ไปดิพี่ปื๊ด
เดี๋ยวล้มจัด
ถ่ายทอดสดอยู่ เนี่ยยามติดชีวิตนักปั้น กี่ร้านเนี่ยขอ
ไอ้ยมึงดูซ้ายขวาดิมึงดูซ้ายขวาดิมึงดูซ้ายขวาดิ
ลงลง
ไม่มีพี่ลงลงครับพี่ลงครับพี่
ไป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 
เส้นเมื่อกี้อันตรายจัดอะ
เออ
สี่แยกเมื่อกี้
ฉันแยกกัน
ตัวชนเลยกูจะแบบ
เฮ้ยเอ้ยไม่มีลงลงลงดูทุกแยกนะ ไม่ประมาทช่วยกันดู ดูหน้าดูหลัง
เส้นนี้ไม่ค่อยมีคนวิ่งนะผมพูดจริงๆ
ประมาทไม่ได้พี่มันมีจีเหล็กอยู่ข้างหน้า
เออแต่มีจีเหล็กนี่แหละกูกลัวแม่งคนรับเงินนะดิไอ้เหี้ยแม่งชนเราดิ
คุณได้ไงข้างหน้าพี่
โอ้ยอย่าอย่านะอย่านะเอ้ยเอ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย
อะไรนี่
เฮ้ยมึงอะไรอ่ะ
สัตว์
กูได้กระทืบทีละตัวกูออกไปอะเดี๋ยวกูได้ทีกูได้กระทืบแม่งแน่
ป่วยเป็นเนินดิไอ้เหี้ยเหนื่อยชิบหายขากูโป่งอ่ะนี่กับการจักรยานตูเดอะฟองไงสัตว์
อ๋อผมเห็นข้างหลังแล้ว
ขากูโป่งจัด
มันอยู่สี่แยก
ไกลไหม
ไม่ไกลมากนะ
เอ้า
มันเพิ่งขึ้นเนินอะตอนเนี้ย
โอ้พี่ต้องซอยแล้วพี่ตี
ไม่บอกเฉยๆบอกพี่ตีเขาเฉย
ตอนนี้ผมยังไม่เห็นมาไหวไหว
ๆมันจะเป็นแบบซี่โครงเหล็กอะมันจะเห็นโครงเหล็กไกลๆอะ
เราชิวเราชิวโอ้ย <laughs> เมื่อยน่องแทนเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 อะไรอะอะไรอะโอ้โหอะไรอะ
สัตว์
เบเกอร์
ไปไปไอ้เหี้ยเฮ้ยมันเลี้ยวกลับโอ้ยไอ้เหี้ยตกใจ
เออหรือว่าจะเอาต่อ
เนี่ยนี่กูศูนย์ว่ะ
เชี่ยเมื่อกี้เกือบอะดูว่าแม่งเอาเราจริงอะ
แม่งเหี้ยไม่จะเอาเราจัดเลย
เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
เฮ้ยอยา
ไอ้เนี่ยเว้ยล้อหลอกล้อหลอก
ไอ้เหี้ยล้อหลอกนะไอ้สัตว์กูไม่ตลกนะไอ้เหี้ยเฮ้ยมันใกล้แล้วเนี่ยสีชมพูอ่ะ
ไม่นะพี่ไกลอยู่นะไอเฟสแรกมันมีแค่วิ่งกับปั่นจักรยานใช่ไหม
เออ
โอเค ยาว ไม่มีโซ่หลุดโซ่อะไร
เหมือนพี่หมดเลยใช่ปะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีโซ่หลุดโซ่อะไรนะ
ไม่มีใส่น้ำมันไอ้นี่ละ
ใส่น้ำมันจักรเลย
เออว้าวมึงไงเฮ้ยกูโดน
พี่เตียวอย่าเพิ่งหยุดปั่น
ปั่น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 
ไม่มันหลุดเลย
โอ้
เหี้ย
โอ้โห
โอ้ยเออ
ไอ้เหี้ยโคตรขี้แกล้งอ่ะโอ้
ต้องลงขึ้นใหม่อ่ะเว้ย
ไม่ตลกกันเนี่ยไอ้สัตว์ควยเงินกูนะไอ้เหี้ย
ไม่ตลกไม่ตลกผมเงินในบัญชีผมมีอยู่30,000นะตอนเนี้ย
ควยเงินในกูโดนบอลไปหมดนะไอ้สัตว์
พี่ดูทวิตดิมีคนบอกอ่ะมาไล่ชนเราอย่างเดียวอ่ะพี่
ชนคิด200,000อะไรอ่ะ
เอ้ยมันแจกเบอร์ด้วยตามไปเอามาดิพี่
มึงเตรียมเลยเดี๋ยวมึงเรียก JK ลงเลยนะไอ้สัตว์กระทืบแม่งเลย มาดิไอ้เหี้ย
ทีมที่สองไล่มา ติดตรงไหนวะกูยังไม่เห็นเงามันเลยเนี่ย
ข้างล่างพี่ข้างล่างพี่ข้างล่าง
นี่เห็นอยู่มึงไม่เห็นเหรอด้านหลังอ่ะ มันจะเป็นซี่เหล็กเล็กๆอ่ะ
เป็นสีดำ
มันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะเออ
โอ้แต่ไกลอ่ะ
ไกลอยู่พี่
โคตรอยู่นะ
5-6 เสาได้อ่ะ โอ้เกิน 5-6 เสาด้วย10 เสา10 เสาได้อยู่
เว้ยมันโดนขัดจังหวะมันไอ้เหี้ยนั่นเราไม่เห็นหรอกเว้ย
ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว
เอาล็อกออกเลยนะเว้ย
อย่าพี่ปื้นขอร้องขอร้อง
กูตัดอะมึงบอกดิมึงบอกดิ
ขอ500,000นะ
กูตัดอะตัดขาดอะ
เออจริงๆมันซีเรียสเรื่องเงินอันเนี้ย
ซีเรียสจริงนะไอ้เหี้ยกูร้อนเงินกันจริงนะไอ้สัตว์
นี่เขาบอก200,000ชนหน่อยอ่ะพี่ตี
เพื่ออะไรอะเอามันหลายล้าน
กูตัดขาดอะเอาดิกูตัดขาดไล่มึงออกแน่
มิตรภาพเรามันมากกว่านั้นใช่ไหมพี่ตี
เหี้ยนี่
ใช่ใช่ใช่
จริงไหมพี่ตี
เร็วถูกน้องถูกต้อง
ใครชนผมจัดการเลยซัดเลย
เพิ่นข้างหลังดิพี่ข้างหลัง
กูกลัวมันชนมึงมาโดนกูนี่แหละสัตว์
เออพี่ปื้นอย่าขับไกล
เดี๋ยวผมซัดมันเลยเนี่ยใครชนเนี่ย200,000ซื้อผมไม่ได้หรอกถ้ามันไม่มากพอ
มันอยู่ตรง
กูจริงจังอยู่
เสาสัญญาณอ่ะ
เอ้ยเห็นแล้วอ๋อมันจะอยู่ตรงป้ายแล้วมันจะถึงตรงป้ายอ่ะ
พี่ปื๊ดอย่าจริงจังอยู่อย่าขับใกล้เดี๋ยวรถคันอื่นมันมาชน
เฮียลุ้นว่ะเฮีย
30 นาทีตรงนี้กูว่าปั่นรอบเมืองอ่ะ
ใช่ใช่
เออว่าปั่นขึ้นโคเคนปั่นขึ้นโคเคน
พี่ปื๊ดอย่าใกล้อย่าใกล้ หัวร้อนอ่ะบอกเลยถ้าโดนชนอ่ะ
กูไล่ต่อยหมดอ่ะไอ้สัตว์ไม่สนด้วยกูฉุนจัดเลยด้วยไม่รู้แก๊งใครอะกูมีไม่มี
เอาหมดเอาหมด
โดนมงโดนใบกูเล่นหมดอ่ะไอ้สัตว์
เอ้ยโอ้โหเอ้ยมันอยู่โค้งที่เรามาเมื่อกี้ ข้างหน้านี่อันตรายอยู่นะทางเรเบลทะเลทราย
เออเนี่ยเลเวลอันตรายนะต้องมองเยอะๆนะ
เปิดมุมมองกว้างๆอ่ะ
เอาน้ำแป๊บพี่
ฮะ
เอาน้ำ
เอาน้ำ
เราขาดไปหนึ่ง
เอาน้ำแป๊บ
สอง
พี่เวสพี่อยู่บนสุดพี่เห็นง่ายแล้วผมบอกเลย
กูดูอยู่
สวยสวยสวย ไม่มีใครมีตอรี่ใช่ไหม
อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมึงดูดิ เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะพี่
อะไรสัตว์
โอ้โหรถเมย์ต้องอ้อมมานี่
น่าได้10 ล้อข้างหลังเอา
โอ้โห
โอ้มันใช่ไหมเนี่ยแล้ว
ไอ้เหี้ยดูเราโดนกลั่นแกล้งนะคอยดูพวกมันนะพวกมันมาเอารถเมย์ออกไอ้สัตว์
โอ้
โหมันอยู่ใกล้แล้วมันใกล้แล้ว มันจะถึงรถเมย์แล้วพี่ตี
โอ้ มันได้ไหมนี่
มันก็ลงเหมือนกัน <coughs> ไม่มีอะไรพี่ชาย
ไหวพี่ไหวชิวไหวชิว
ต้องเลี้ยวอันนี้ต้องเลี้ยว
มันอยู่ใกล้ขนาดไหนวะ
มันเพิ่งลงสะพานฝั่งนู้นมา
มันเพิ่งลง โอ้ชิดซ้ายนะพี่
คนตรงนี้คนเยอะเนี่ยดูหน่อยนะดูหน่อยนะ
ดูอยู่ โอ้ โล่งโล่งโป่ง โป่งโป่งโป่ง โอ้สวยสวยสวย
ปั่นบนดินมันเสี่ยวความเร็วไหมพี่เต๋
รู้ว่าไม่เห็นความเร็ว
เหมือนจะเสียนะพี่
เสียไม่ปั่น
แต่บอสปั่นไม่เล่นหรอ
ไกลมากพี่ตอนนี้ไม่เห็นแล้วพี่
สบาย
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นตรงเนินอะตรงเนินก่อนถึงเสาอากาศอะ
เออมีรถสวนมาเฮ้ยมีรถสวนมาเฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรดีอะไรดี
หัวทืบนะไอ้หน้าส้นตีน
เหี้ย
เราต้องชิดขวาไหมพี่
ถูกเลนถูกเลน
เออต้องการนี่เนี่ยเห็นไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า เอ้ยดีนะไอ้เหี้ยเมื่อกี้นะชิดซ้ายนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ร้อง
โอ้โหสองคันละ
รถมาด้านหลังคันนึงอะ
อุ้ยรถมาข้างหลังได้คันนึงแล้วพี่เดี๋ยว
ข้างหลังมาไวพี่ตีชิดหน่อย
สวยเขาลงไปเราเขาลงไปเรา
กูดูข้างหลังนะกูดูข้างหลังนะ
โอเคผมดูข้างหน้า สุวัสด์ดูรอบๆเลยนะ
โอเค
ขายหมูเหินมาอย่างเงี้ยดิ
มึงดูซ้ายดูขวา
ชิวๆอ่ะ
ได้พี่ดูอยู่
รอเลยอย่างเหี้ย กูกระทืบแม่งจริงด้วยกูกระทืบแม่งจริงด้วย
บอกผมมาขายหมูอะพี่
พี่ซ้ายบนว่าแม่เหินนะพี่
ไม่เหินจริงงี้อ่ะ
มันอยู่ตรงร้านเสื้อผ้า ร้านเสื้อผ้าข้างคุก
อ๋อเห็นแล้วดำๆสูง
ไกลไกล10เกือบ10เสาได้อะ
ๆ
อย่าแบบนี้อย่าแบบนี้
ระวังนะสี่แยกเนี้ย
เลี้ยวด้วยตัวร้าย
911
มึงวางแผนดิใครดูซ้ายดูขวาเร็ว
ผมดูข้างหน้า
ผมดูซ้ายขวาให้
ผมดู อะ มึงหลายทางจังอะ
ผมดูซ้ายก็ได้พี่
อ่ะกูดูขวาให้
งั้นผมดูหน้าเอ้ยผมดูหลัง
ขวาโล่งไม่มีโล่งโล่งหมดโล่งหมด ลงเฮ้ย
4-5 แสนแล้วพี่
ไม่
เชี่ยปืน
แต่มันซื้อไม่ได้
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์มันซื้อไม่ได้มิตรภาพเราต่อย10 ล้านก็ซื้อไม่ได้เปิด
พี่ปืนอย่าขับแบบนั้นเดี๋ยวรถมันสวนมาไม่เอา
มึงดู
กูเริ่มเสียวเนี่ยกูเริ่มเสียว
เหี้ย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 
เนี่ยรถสวนมาแบบเนี้ยแล้วชนพี่ปืนแล้วมาชนเรา
มีรถเมล์ได้สัตว์
แล้วจักรยานน่าจะกระเด็นไกล
ดูหน่อยดิดูหน่อยดิรถเมล์เยอะขนาดไหนดูหน่อยดิดูหน่อยดิ
พี่ต้องมีรู้เอ้ยไปขวา
มาด้วยรถเมล์เนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยมีรูขวาปะ
ไปขวาได้พี่ขวาขึ้นขวาบน นี่รู้ได้วะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ค่อยๆอะไร
สวยพี่สวยพี่ตีเก่งมากพี่สวยพี่
สวยนั่นพี่สวยนั่นพี่ สวยนั่นพี่ สวยนั่นพี่
สุดยอดมากครับสุดยอด
เฮ้ย
เหี้ยฉี่กูจะลาดแล้วเนี่ย
ไปเลยเฟรมไคเซอร์ ยา
สวยสวยสวยแรงดีแรงดีมากแรงดีมาก แรงดีมาก
ไปฮึบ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 ไอ้แฟงส่งแรงไอ้แฟงส่งแรงเฮ้ยเหี้ยปืนอะไรอ่ะ
จ้าจ้าจ้า
มึงต้องรอนี่ดิฮีฮีฮีกลับกลับฮีกลับกลับ
ฮีฮีฮีกอบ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 กอบฮีกอบกอบฮีกอบกอบ
ที่หนึ่งเท่าไหร่เนี่ยพี่ตี
พี่เราขับ
50 ล้านในปืน
ครับผมชนคันสองไหม
อุ้ยพี่ปืนอย่ามาขับใกล้ดิ
ผมชนคันสอง
รถมาหลังนะพี่
พี่ให้ตังค์เท่าไหร่
พี่ปืนรถมาหลัง
เกียกลัวชิบหาย
น่ะน่ะน่ะแล้วเดี๋ยวดูนั่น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  เนี่ยกูเสียวพี่ปืนสุดแล้วเนี่ย
การได้แล้วพี่ตีไม่ห่วง
ไอ้ร้านล็อกดาวน์
ไอ้กูว่ามันไปไหนวะเนี่ย
พาวนดิพี่
เฮ้ยดูดิตรงไหน
ข้างหน้า
โอเค
ข้างหน้าเนี่ย
เส้นชัย
เฮ้ยเส้นชัย
สวยจบจบจบ
ใช่เหรอพี่
จบจบ
ใช่ใช่
จบจบจบสวย
ต้องไปไหนวะพี่
ฮะ
เอ้ยเอ้ยไปไหนต่อวะดูดิเฮ้ยเบิกเรือปะเนี่ยเอ้ย
เบิกเรือพี่มีเรือเนี่ย
ไม่น่าใช่ มันต้องมีเรือจอดดิ
ไม่ใช่ดิไม่ใช่ไม่ใช่
มีที่เบิกเรือนะพี่ตีที่เบิกเรือน่ะ
ไม่ใช่ ถือไว้ก่อนนะเดี๋ยวเขาหาว่านี่
เฮ้ย
น้ำตาจะไหล
ที่สุด ต้องปูดกันพอดี
เป็นไงบ้างอาตีเหนื่อยไหมครับ
นะ
น้องปูดไหม
เฉยเฉยเฉย
ให้เงินไม่เยอะ
ป้าเขามาเหนือ
ไม่ลงหรอก พี่ให้สักล้านหนึ่งอ่ะเข้าตัวชนเลย ผมอยู่บนรถรถไม่ได้
จ้าง คันเมื่อกี้นี้
แต่มันใครทำก็โดนนะแค่นั้นแหละผมตามพี่ชายติดรักผมอยู่ไง จริงไหมพี่ตี ผมทำดีไหมพี่ตี ตีเอ้ยพี่ตี
ไม่เป็นไร
ดี
ตีแบ่งไงต่อไปต้องมีคนเป็นหลุมดำบ้างแหละในทีม
โอ้
หา
แบกจัดเลย
กว่าจะถึง
รอดูนะว่าใครจะเป็นหลุมดำ
โอ้ยทำเวลาได้ดี
แฟงมึงตอบไปดิว่ามึงจะไม่ใช่
ไม่ใช่
ไอ้ทุกคนวางวางวางต่อแถว
วอร์มนิ้วรอเลยพ่อค้า
โอ้เสียงเมื่อยนิ้วเลย
เออ
ว่าไงเนี่ยอ๋อ
นะเข้าแถว